ซื้อตั๋วขึ้นไปดู แมทเทอร์ฮอร์นกัน แต่คงขึ้นไม่สุดหรอก
ก็คงนานเลย
นี่สถานีซื้อตั๋ว
ครั้งละ 2 ชั่วโมงนั่นแหละ
ก็จูงหมามานะแต่ไม่ยอมเก็บที่ นักท่องเที่ยวเหยียบเลย
บอกรถวิ่งขึ้นไม่ไหวผู้โดยสารมาช่วยเข็นกันหน่อย
ไปขึ้นเขาค่ะ นี่กำลังขึ้นเขานะคะเมืองในหมอกเมืองในหมอก
Passenger need your help to push the train ไอ้มี ออฟฟิศ
<laughs>
เป็นที่ควบคุมโทรศัพท์มือถือไว้
ฮะ
เสามือถืออ่ะ
อ๋อ
นี่ดาวธงนั้น
อ๋อ ถึงแล้วเหรอวะยัง ทางไปอีกไกล
สถานีสื่อสาร
ใช่ เหมือนในหนังตอนนั้นนะที่วิ่งมาเอาอุปกรณ์ในนี้นะ เรื่องอะไร ผ่าหมอก เพื่อไปดู เขาเรียกแมทเทอร์ฮอร์นเหรอ แมทเทอร์ฮอร์น แมทเทอร์ฮอร์นนะ โอ้โหหมอกหมอกเอาแล้วสตาร์ทแล้ว สตาร์ทแล้วพอขึ้นเขา ผ่าเมืองในหมอกไป วันนี้ขึ้นมาข้างบนฝาเปิดแล้วอยู่เหนือเมฆนะเนี่ย น่ากลัวนะ
ไอ้นี่กระเช้าเป็นแบบยาวเลยเหรอ
เออ
กระเช้าเป็นแบบยาวเลย
มีน้ำด้วยนะเพราะว่ามีน้ำข้างบน มีไอ้นั่นข้างล่างมีน้ำมีทะเลสาบด้วย มีน้ำ เราต้องไปขึ้นลงบนโน้นแน่เลย
In die multimediale Erlebniswelt zum The Matterhorn. Die Gornergratbahn wünscht Ihnen einen angenehmen Aufenthalt. Dear passengers, we will be arriving at the Gornergrat in just a few minutes. Please have your tickets ready for
ลื่นอ่ะมันเป็นน้ำแข็ง แล้วไหนอะ Toblerone นะลูก อุ้ยอย่าไปตรงนู้นนะพ่อมันลื่น นู่นนู่นเราเห็นแค่ยอดแหลมเองเห็นไหม นู่น โดนเมฆบังเห็นยอดพ่อลื่น หลบลมไหม มันลื่นหิมะลื่นค่ะ
พี่ดูนะ ถ้ามันเป็นใสๆอ่ะ คือมันเป็นน้ำแข็งนะ
เหรอ
มันต้องดูที่เป็นขาวๆขาวๆจะเป็นหิมะ เก็ตไหม
เก็ต
พ่อเดินอ่ะอย่ามัวดูกล้อง
น่ารักอะ แล้วมันไม่เจ็บตีนเหรอ
มันชอบ
ไปถ่ายมาเขาจะด่าไหม สวยไหม สวยมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน
Best jauh best. Oh, Toblerone Mountain Top. Tadi naik train terus gitu tu aja steep. Seram, sejuk gila, habis ada snow lagi. Best kan? Kita tengok. Scotland kalah lah Scotland. <laughs> Belajar.
สวยไหม โอ้ยลมเย็น ลมพัดหิมะโดนหน้า เอ๊ะ ตึกก็นะคะบ้านเราไม่มีอ่ะ
นี่มัน0 องศาเองนะ
เหรอ
1เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ย
แต่ feel like -3เพราะว่ามีลม
อ๋อเหรอ เออ-3เออมันสวย มันสวยแหละ มาสองคนมั้ง อาโมคน
Your ticket enables you to join or leave the train at any station
อันนี้เรา กำลังลงเขา แล้วนะคะเราลง แล้วหนาวเหลือเกิน
or to make a stop along the way. We wish you a pleasant journey.
เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะคะว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนกันต่อดี เอารถไปคืนด้วยค่ะ